สยามเซ็นเตอร์ร่วมกับททท.จัดสยามเซ็นเตอร์ X Amazing Thailand The Fashion Runway สยามเซ็นเตอร์เมืองแห่งไอเดียที่ล้ำเทรนด์ศูนย์กลางแห่งจินตนาการและงานสร้างสรรค์ ไร้ขีดจำกัดในศาสตร์แห่งสุนทรีของศิลปะ แฟชั่นเทคโนโลยีและไลฟ์สไตล์สยามเซ็นเตอร์คือศูนย์กลางแห่งแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ที่ล้ำสมัยในทุกยุคสมัย เป็นผู้นำเสนอเทรนด์สุดล้ำมาตลอดกว่า 50 ปีที่ผ่านมาสยามเซ็นเตอร์เป็นต้นแบบแห่งการสนับสนุนนักออกแบบไทยทุกแขนง ในแบบไทยสร้างสรรค์หรือไทยครีเอทีฟมาอย่างจริงจังและต่อเนื่องเป็นเวทีแห่งโอกาสสำหรับนักออกแบบและดีไซเนอร์ทั้งรุ่นใหม่และระดับแนวหน้าได้นำเสนอผลงานสู่ลูกค้าชาวไทยและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก สำหรับซัมเมอร์ 2025 สยามเซ็นเตอร์ต้อนรับฤดูร้อนไปพร้อมกับการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ไทย ตอกย้ำการเป็นเวทีที่เปิดโอกาสและนำเสนอผลงานไทยสร้างสรรค์ กับงานสยามเซ็นเตอร์ The Summer Trendsetter 2025 นำเสนอแฟชั่นตามแบบฉบับของคนรุ่นใหม่ กับการร่วมมือกับเหล่าผู้นำเทรนด์แฟชั่นและไลฟ์สไตล์ เปิดงานด้วยแฟชั่นโชว์จากเหล่าศิลปินเจนใหม่ตัวแทน Young Generation มาร่วมเดินแบบอย่างคับคั่งและกิจกรรมต่อเนื่องตลอดเดือนมีนาคมนี้ทั้งแฟชั่น presentation เสวนาแฟชั่นและ pop-up store สินค้าคอลเลกชันรับซัมเมอร์จากแบรนด์ดัง โดยในวันที่ 8 มีนาคม 2568 สยามเซ็นเตอร์ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเวทีสร้างสรรค์สยามเซ็นเตอร์ X Amazing Thailand The Fashion Runway ตอกย้ำความงามของผ้าไทยในรูปแบบแฟชั่นสไตล์โมเดิร์น ภายใต้คอนเซปต์ Combi into One ซึ่งเป็นการรวมเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยทั้ง 4 ภาคผ่านการออกแบบแฟชั่นร่วมสมัย เพื่อสร้างมูลค่าให้ผ้าพื้นเมืองก้าวกระโดดสู่งานสากล เป็นการชูพลังซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ปลุกพลังคนรุ่นใหม่ให้สนใจภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบ พร้อมด้วยศิลปินนายแบบนางแบบรุ่นใหม่ตัวแทน Young Generation มาร่วมเดินแบบอย่างคับคั่งนำโดยศิลปินจาก One TRAINEE ทีมนอตพาย9โฟโต้คานตูน และมาร์คร่วมด้วยวินทรงสิงห์กราฟิกรัชวิทย์ มินนายานิน และชาเลตวาสิตา โดยมีอภิชัยฉัตรเฉลิมกิจรองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและเอกวิทย์ ชัยวรานุรักษ์ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการผู้บริหารหน่วยธุรกิจสยามเซ็นเตอร์และสยามดิสคัฟเวอรี่ร่วมเปิดงานและชมแฟชั่นโชว์ สนุกกับเทรนด์แฟชั่นที่เปี่ยมแรงบันดาลใจไปกับสยามเซ็นเตอร์ The Summer Trendsetter ตั้งแต่วันนี้-31 มีนาคม 2568 รายละเอียดเพิ่มเติม Facebook Instagram สยามเซ็นเตอร์ สยามเซ็นเตอร์ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดสยามเซ็นเตอร์ X Amazing Thailand The Fashion Runway รับซัมเมอร์ตามแบบฉบับคนรุ่นใหม่ พร้อมสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสยามเซ็นเตอร์ซัมเมอร์ 25 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสยามเซ็นเตอร์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม The Ideopolis เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบนสปายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบทีเฟิร์สเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Amazing Thailand